เดี๋ยววันนี้จะพาไปเดินกันนะคะเพื่อนๆแต่ว่า เดี๋ยวใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะเพราะว่าในไลฟ์นี้เป็นไลฟ์ที่มีประโยชน์เยอะมากเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วกดแชร์เลยนะ กดแชร์อย่าลืมกดแชร์นะคะกดแชร์เพื่อนำสิ่งดีๆไปให้คนอื่นเนาะการแชร์เนี่ยเป็นการทำบุญที่ง่ายมากไม่ต้องลงทุนอะไรนะคะแค่กดแล้วก็แชร์ได้เลยนะคะเดี๋ยวรอมาพร้อมๆกันเดี๋ยวนี้จะบอกถึงมหัศจรรย์การเดินนะว่ามันมีประโยชน์ช่วยรักษาโรคได้ยังไงแล้วก็ การเดินแบบไหนนะที่มันจะดีต่อสุขภาพ แล้วก็ วิธีการเดินที่ถูกต้องต้องเดินวันละเท่าไหร่เดินยังไงนะคะเดี๋ยวจะชวนทุกคนมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของมหัศจรรย์การเดินกันนะคะ นี่เราจะไปเดินกันนะ เราไม่ได้เดินอย่างเดียวนะเดินเขาเรียกว่าเดินความรู้ด้วยมีความรู้จากการเดินด้วยเพราะบางทีถ้า เราไม่มีความรู้เนาะเราไม่รู้จะเดินไปทำไมนะคะแต่ถ้าเรามีองค์ความรู้เดี๋ยวเราจะรู้ว่าทำไมถึงเราจะต้องเดินแล้วมันสมควรที่จะเดินขนาดไหนนะ เดี๋ยวในระหว่างที่รอเพื่อนๆนะ ในระหว่างที่รอเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวนี้จะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นในโรคกลุ่ม NCD NCD คือเป็นภาวะโรคเรื้อรังนะคะโรคเรื้อรังที่เกิดจากการที่เขาเรียกว่าอาการเหนื่อยนิ่งความหมายของเหนื่อยนิ่งก็คือการเดินน้อยขยับตัวน้อยนั่งเป็นระยะเวลาที่ยาวนานมากเกินบางคนจริงๆแล้วมันมีข้อมูลจากเขาเรียกว่ากระทรวงสาธารณสุขกรมสุขภาพนะคะแนะนำว่าเราไม่ควรนั่งนานเกิน2ชั่วโมงนะทุกๆ2ชั่วโมงเนี่ยควรจะมีการลุกขึ้นเพื่อที่จะ move เขาเรียกว่า move ร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายนะคะในทุกๆ2ชั่วโมงเพื่อทำให้เกิดกระบวนการเผาผลาญกระบวนการในการทำให้เลือด ไหลเวียนได้ดีขึ้นเนาะเพราะในปัจจุบันเนี้ยการที่นั่งเยอะ นอนเยอะขยับตัวน้อย เป็นสาเหตุหนึ่งเลยนะคะของโรค ความดันไขมันเบาหวานโรคอ้วน นะแทบจะทุกๆโรคเลยนะคะเพราะว่าเวลาที่เรานั่งเฉยๆเนี่ยเนาะน้ำเหลือง เนเคยบอกเนาะถ้าเกิดว่าเรา อยู่นิ่งๆเนี่ยน้ำเหลืองมันจะเน่านะคะน้ำเหลืองเขาต้องเคลื่อนตัวด้วยการที่เราเดินนะใครที่เข้ามาแล้วรบกวนแชร์ด้วยนะคะเพื่อนๆเพราะการแชร์จะเป็นการทำบุญแบบที่เราไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะแล้วคนอื่นก็จะได้ประโยชน์ไปด้วยในไลฟ์นี้นะเนจะพาทุกคนไปเดินแล้วเดี๋ยวเนจะดูนะว่าองค์ประกอบของการเดินที่ถูกต้องที่มันจะช่วยทำให้เราหายโรคได้เนี่ยมันมีทั้งหมด4องค์ประกอบด้วยกันเนาะแบบไหนจึงจะเรียกว่าเดินแล้วออกกำลังกายเดินแล้วทำให้เกิด ระบบการเผาผลาญไปถึงระดับเขาเรียกว่ากลูคากอนเพื่อนๆรู้จักฮอร์โมนกลูคากอนไหมคะฮอร์โมนกลูคากอนคือฮอร์โมนที่เวลาที่เรากินไปเยอะๆเราร่างกายสะสมเอาไว้ที่ตับนะที่ตับเนี่ยเขาเรียกว่า ไกลโคเจนเนาะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราออกกำลังกายอย่างถูกวิธีนะคะมันจะมีการดึงเอาเขาเรียกว่าถ้าฮอร์โมนกลูคากอนมันสามารถออกไปได้มันจะช่วยมีการเผาผลาญไอ้ตัวไกลโคเจนตัวเนี้ยมันก็ช่วยทำให้ลดปัญหาไขมันที่มันสะสมเนาะ ช่วยลดความดันลดเบาหวาน ได้นะคะตอนนี้เนกำลังจะไป เดี๋ยวในระหว่างที่รอหลายๆคนมาเนาะให้ทุกคนมีความรู้ไปแบบ ด้วยกันทุกคนเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนิดนึงนะคะ <laughs> แป๊บนึงแป๊บนึงแล้วเดี๋ยว พอไปถึงที่เนี่ยเนจะบอกว่าวิธีการเดินแบบไหนที่จะถูกตรงแต่ว่าในระหว่างนี้เนจะบอกนะว่าการเดินนาทีที่1ถึงนาทีที่5เนี่ยพอเราเริ่มขยับนะคะ 2-3 ก้าวแรกเนี่ยเขาจะค้นพบว่ามันจะมีการกระตุ้นแล้วก็การปล่อยสารเคมีขึ้นมานะ สารเคมีตัวเนี้ย ช่วงที่เขาบอกว่าชีพจรจะมีการเร่งขึ้นราว 70 ถึง 100 ครั้งต่อนาทีนะคะเมื่อเราเดิน 1-5 นาทีนะมันจะมีการกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตให้ความอบอุ่นแก่กล้ามเนื้อไขข้อที่ฝืดแล้วก็ตึงจะคลายตัวลงนะคะแล้วก็เพื่อให้การเคลื่อนไหวทำงานได้ง่ายขึ้นเมื่อคุณเคลื่อนที่ไปร่างกายจะเผาผลาญพลังงาน5แคลอรี่ต่อนาทีค่ะ อันนี้ระหว่างที่ 1-5 นาทีนะพอไปนาทีที่6ถึงนาทีที่10ชีพจรก็จะเต้นเร็วขึ้นนะคะร่างกายจะเผาผลาญพลังงานเพิ่มเป็น6แคลอรี่ต่อนาทีเมื่อคุณก้าวเท้าได้มากขึ้นความดันโลหิตที่เพิ่มขึ้นเล็กน้อยจะช่วยขยายเส้นเลือดทำให้เส้นเลือดและออกซิเจนเข้าสู่กล้ามเนื้อที่กำลังใช้งานมากขึ้น ทีนี้มาดูการเดินนาทีที่11ถึง20นะอุณหภูมิของร่างกายก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆอีกนะคะเหงื่อเริ่มออกเมื่อเส้นเลือดส่วนที่ใกล้กับผิวหนังขยายขึ้นเริ่มปลดปล่อยความร้อนออกมาเมื่อคุณเดินมากขึ้นคุณจะเผาผลาญพลังงานได้มากขึ้นไปจนถึง7แคลอรี่ต่อนาทีและหายใจเร็วขึ้นสารฮอร์โมนที่เรียกว่า เอฟเนฟรินและกลูคากอนจะถูกปลดปล่อยออกมาที่นาทีที่11ถึง20นะ ที่20นาทีเนาะสารฮอร์โมนตัวเอฟเนฟรินแล้วก็กลูคากอนจะปลดปล่อยออกมามากขึ้นเพื่อเพิ่มเชื้อให้กับกล้ามเนื้อที่กำลังใช้งานอยู่ นะคะทีนี้มาดูการเดินนาทีที่21ถึง45นะ จะรู้สึกกระปรี้กระเปร่าผ่อนคลายเมื่อร่างกายลดความเครียดลงเพราะสารที่ทำให้รู้สึกดีเช่นเอนโดรฟินเนาะ แล้วก็มันจะเพิ่มขึ้นในสมองทำให้มีกระบวนการการเผาผลาญไขมันนะคะแล้วก็อินซูลินที่มันมีการกระตุ้นอินซูลินช่วย ลดการสะสมไขมันลงนะแล้วก็คนที่มีน้ำหนักเกินแล้วก็เบาหวานเนี่ยถ้าออกกำลังกายมาถึงนาทีที่21ถึง45จะดีมากเลยเอาถึงแล้วนะคะถึงแล้วเดี๋ยวลงก่อนแล้วเดี๋ยวก็จะ อธิบาย วิธีการที่เดินยังไงถึงจะถูกต้องให้ดูบรรยากาศสวยๆก่อน ดูบรรยากาศสวยๆนะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาบอกวิธีการเดินแบบไหนที่เรียกว่าเดิน การเดินเนี่ยมันมี4องค์ประกอบนะคะเนี่ยจะบอกองค์ประกอบของการเดินเห็นไหมคนอื่นเขามาวิ่งเฮ้ยเนี่ยไม่ได้ใส่แมสอะคุณอาไปเอาแมสให้หน่อย เดี๋ยวจะผิดแปลก นะดูบรรยากาศไปก่อนนะคะเมื่อกี้พูดถึงเรื่องการเดินนาทีที่21ถึง45เนาะมันก็จะเพิ่มเอนโดรฟินหลั่งในสมองนะคะเพื่อนๆแล้วก็พอเราเดินถึงนาทีที่40ถึง60เนี่ยกล้ามเนื้ออาจจะรู้สึกเมื่อยล้าเมื่อคาร์โบไฮเดรตที่สะสมอยู่ลดลง เมื่อร่างกายเริ่มเย็นตัวลงชีพจรจะเต้นช้าลงแล้วก็หายใจช้าลงนะคะอัตราการเผาผลาญพลังงานจะลดลงแต่ก็ยังสูงกว่าตอนที่เริ่มเดินนะจำนวนแคลอรี่ที่เผาผลาญจะคงที่ไปอีกราว1ชั่วโมงทั้งหมดเนี้ยจะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะอันเนี้ยเวลาที่เขา มีการวิจัยออกมานะว่าเวลาที่เราเดินนาทีที่1ถึง5จะเป็นยังไงตรงนู้นตรงนี้จะเป็นยังไงแต่เดี๋ยวเรามาดูองค์ประกอบของการเดินที่ถูกวิธีกันนะว่าองค์ประกอบมันเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างบางคนอาจจะสงสัยว่าทุกวันนี้ก็ไม่ได้อยู่นิ่งเลยนะคุณเนะทุกวันนี้ก็เดินนะบางคนแบบว่าเดินไปจิบกาแฟ เดินเล่นเดินแบบว่าไปนู่นไปนี่มันใช่การออกกำลังกายไหม
ครับผม
เดี๋ยวนี้จะบอกนะคะ องค์ประกอบนะมันมี4องค์ประกอบของการเดินออกกำลังกายนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูคุณอาออกนะองค์ประกอบแรกก็คือถ้าสมมุติว่าเราจะดูว่ามันเป็นการออกกำลังกายไหมมันจะต้องมีเขาเรียกว่ารูปแบบเหมือนกันนะไม่ใช่แบบว่าสมมุติว่าบางคนบอกว่าเนี่ยปกติก็ไม่ค่อยได้นั่งนะคุณเนะเดินไปจิบกาแฟบ้างเดินไป ห้องน้ำเดินไปนู่นเดินไปนี่อันนี้มันก็ยังไม่เข้าองค์ประกอบของการออกกำลังกายนะคะ คุณอาคะเดี๋ยวให้เป็นพรีเซนเตอร์นิดนึงการที่จะเข้าองค์ประกอบนะเดินชมนกชมไม้เนี่ยมันยังไม่เข้าองค์ประกอบเนาะการที่จะเข้าองค์ประกอบของการเดินออกกำลังกายเนี่ยมันจะต้องมีอัตราการเร็วของหัวใจนะหรือว่าอัตราความเร็วที่เหมือนกับเวลาเราปั่นจักรยานนะเนาะประมาณอย่างน้อย32กิโลเมตร ต่อชั่วโมงลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็รูปแบบก็คือองค์ประกอบอันที่หนึ่งเลยนะคะ ก็คือเราจะต้อง ท่าทางการเดินเดี๋ยวนี้จะบอกที่ถูกต้องนะ เดี๋ยวคุณอาอย่าเพิ่งใจเย็นๆการเดินที่ถูกวิธีคุณอามาเริ่มเดินเลยค่ะคุณอามาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะให้สาธิตให้คุณอาสาธิตการเดินที่ถูกวิธีนะคะ ตอนนี้คุณอาอายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย70 71 17คุณอา71การเดินที่ถูกวิธีก็คืออันดับแรกลำตัวตั้งตรงคอตั้งตรงตามองข้างหน้า45องศา เชิดคางเล็กน้อย แหมคุณอานี่นะ
โชว์หน้าหน่อยไม่เป็นไร
โชว์หน้าหน่อยโชว์ความหล่อโชว์ความหล่อไม่เป็นไรค่ะโชว์ความหล่อคือเขาเป็นเด็ก
เขาอยู่ที่
กว่าอายุนะคุณอาเนี่ย โอเคเดี๋ยวนะ พอ อีกอันนึงเมื่อกี้ถึงไหนแล้วเนี่ย
เชิดคอ45องศา
เชิดคางเล็กน้อยอีกอันนึงเขมวพุงต้องเขมวพุงด้วยนะ เขมวพุงแล้วก็เอาแขนงอนิดนึง จากนั้น เอาเวลาเดินเนี่ยให้เอาส้นลงก่อนนะคะเอาส้นลง แล้วก็เดิน นั่นแหละ ถ้าสมมุติว่าเนี่ยเดินไปเรื่อยๆเดินไปเดินกลับก็ได้ค่ะเดินไปเดินกลับคุณอาเดินไปเดินกลับแบบนี้แหละแต่ต้องเขมวพุงด้วยนะ แล้วถ้าอยากจะให้อัตราการเต้นของหัวใจเร็วขึ้นคุณอาก็ต้องเดินให้เร็วขึ้นค่ะ เดินเร็วขึ้นถ้าอย่างนั้นมันช้าไปนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยจะบอกอย่างนี้นะคะว่าโดยปกตินะเอาคุณอาเดินไปเดินกลับใช้ความเร็วนิดนึงการเพิ่มความเร็วจะเพิ่มอัตราการเผาผลาญของหัวใจนะเพิ่มอัตราการเผาผลาญของไขมันช่วยทำให้ระบบการไหลเวียนของหลอดเลือดดีขึ้น นะคะจะแฝงแขนอย่างนี้ก็ได้ทีนี้เดี๋ยวนี้จะเล่าให้ฟังแบบนี้นะโดยปกตินะคนทั่วไปเนี่ยเขาจะเดินที่ประมาณวันละ 3,000 ถึง 5,900 คืออันนี้ ของกรมอนามัยนะเขามีการวิจัยมาเนาะเพราะฉะนั้นเขาก็จึงแนะนำให้มีการเดินสะสมนะคะการเดินสะสมเนี่ยบางคนบอกว่าคุณเน่ไม่มีเวลาที่จะมาออกกำลังกายแบบนี้หรอกเราสามารถเดินสะสมได้นะคะเพื่อนๆ การเดินสะสมก็คือเดินวันละ 19,000 สะสมคือว่าสมมุติว่าเดินชมนกชมไม้เดินไปกินกาแฟ เดินย่ำอยู่กับที่ก็เป็นการสะสมเหมือนกันนะคะเป็นการสะสมเขาเรียกว่าสะสมชั่วโมงการเดินเนาะขอให้ได้อย่างน้อยวันละ 19,000อะค่ะเพื่อนๆนับไปนะ 19,000 ในแต่ละวันชีวิตก็หมกมุ่นอยู่กับการเดินนี่แหละให้ได้ 19,000 นะ เดี๋ยวนี้จะเดินมากเหมือนกัน นี่ มีการเดินแบบว่าเดินเพื่อที่จะ ไปไหนละ ย่ำอยู่กับที่ได้นะย่ำอยู่กับที่แบบนี้นะคะสามารถที่จะทำแบบนี้ก็ได้ เนี่ยสมมุติว่าบางคนบอกคุณนี้ออกไปไหนไม่ได้หรอกช่วงนี้ ไม่กล้าออกจากบ้านบางคนไม่กล้าออกจากบ้านเลยนะคะ ตาย อ๋อรู้จักกันนะคะรู้จักกันโอเค แม่เกือบไปแล้ว เขาแกล้งแซวเฉยๆนี่นะจะบอกให้บางคนบอกว่าไม่กล้าออกจากบ้านถ้าไม่กล้าออกจากบ้านย่ำอยู่กับที่ให้ได้วันละ 19,000 นะเพื่อนๆทำแบบนี้ได้นะคะสำคัญเราต้องเขมวพุงด้วยนะ ทำแบบนี้เลยนี่เลยเขมวพุงแบบนี้ แล้วก็ให้ได้ 19,000 นะ โอเคนะคะ สรุปก็คือนี่แหละ เราต้องพยายามที่จะออกกำลังกายให้ได้มากขึ้น ทุกๆ2 ชั่วโมงเวลาเรานั่งนะ เราต้องออกมา ออกกำลังกายนะคะเพื่อนๆนั่งตรงนี้ ใครที่เข้ามาทีหลังก็เดี๋ยว ไปย้อนหลังได้นะคะ วันนี้มาพูดเกี่ยวกับเรื่องของมหัศจรรย์ของการเดิน การเดินเนี่ยข้อดีคืออย่างที่เนบอกเนาะข้อดีก็คือว่าประหยัดไม่ต้องเสียเงิน สามารถทำได้เลย ทุกคนเข้าถึงได้เลยทำได้ทุกคนนะ รวมถึงผู้สูงวัยด้วย ซึ่งผู้สูงวัยเนี่ยจะมีข้อระมัดระวังก็คือ ถ้าในบางคนเป็นโรคประจำตัวเนาะ เวียนหัวเป็นเบาหวานหรือว่าสายตาไม่ดีแบบเนี้ย อาจจะต้องดูพื้นที่นิดนึงนะคะ ว่าอย่าให้มันขรุขระมากเกินไปเนาะแต่ถ้าในส่วนของคนปกติที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องสมองแบบนี้นะคะ ก็สามารถเดินได้อย่างที่เนบอกก็คือ เวลาเดินเนี่ยเราเขมวพุงเนาะเขมวพุงแล้วก็เดินตัวตรงนะคะ เน้นเดินตัวตรง ถ้าอยากจะให้อัตราการเต้นของหัวใจการเผาผลาญเยอะขึ้นเราก็เดินให้เร็วมากขึ้นเร็วมากขึ้น ซึ่งการเดินนะช่วยเกี่ยวกับระบบสมองด้วยนะคะ ช่วยทำให้สมองเนี่ยทำงานได้ดีมากขึ้นนะ เขามีการวิจัยนะคะว่าถ้าเราสามารถเดินได้วันละ 19,000เนาะทุกๆวันเนี่ยมันจะช่วยทำให้ลดน้ำหนัก ช่วยลดไขมันคอเลสเตอรอลนะ ช่วยทำให้ระบบหลอดเลือดแล้วก็หัวใจทำงานดีขึ้น แล้วก็ช่วยเกี่ยวกับเรื่องสมองช่วยทำให้การนอนหลับดี ข้อสำคัญเนี่ยจะบอกแบบนี้นะ คือ พวกโรคกลุ่มโรค NCD ก็คือโรค เขาเรียกว่าป่วยเรื้อรังที่ไม่ใช่เชื้อโรคนะคะ มันเกิดจากการที่เราไม่ขยับตัวเนาะนั่งนานๆ นั่ง2 ชั่วโมงแบบเนี้ย ทุก2 ชั่วโมงเนี่ยเราต้องออกมาเขาเรียกว่าออกมาย่ำอยู่กับที่อ่ะคือดีกว่าว่าเรานั่งอยู่อย่างเงี้ยเนาะนั่นแหละนะคะอันนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่อยากให้ทุกคนเนี่ยเห็นมหัศจรรย์ความสำคัญของการเดินนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราวิ่งเนาะ การวิ่งเนี่ยมันก็ดีกว่าการเดินใช่ไหมแต่ว่าในคนที่แบบสมมุติว่าเราเนี่ย มีภาวะที่วิ่งไม่ไหวอย่างนี้วิ่งไม่ไหวนะเนี่ยพูดตรงๆ เห็นแบบว่ายังดูดีอยู่ยังวิ่งไม่ค่อยไหวแล้วค่ะเนก็จะใช้การเดินซึ่งการเดินกับการวิ่งเนี่ยมันก็ให้ผลลัพธ์ที่ไม่ต่างกันเลย ถ้าเราทำสม่ำเสมอ ขอแค่ทำสม่ำเสมอนะ วันละ 19,000นะคะ วันนี้เราอาจจะสะสมไปสัก1,900ก่อนก็ได้ หรือว่า509ก่อนก็ได้แล้วทำทุกวันทุกวัน มันก็จะสะสมทำให้สุขภาพของเราดีนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเวลาถ้าสมมุติว่าจะวิ่งเลยนะ วิ่งเลยเนี่ยบางทีเข่ามันทรุดเนาะแล้วตอนนี้เนก็จะพยายามรักษาเข่าซึ่งการที่เราเดินแบบนี้นะคะ มันช่วยยืดกล้ามเนื้อด้วย แล้วเขาบอกว่า วิธีการเดินเนี่ยมันช่วยเรื่องของการเวลาผู้สูงวัยเนาะมันจะมีปัญหากล้ามเนื้ออ่อนแรงอะค่ะการเดินเนี่ยช่วยในเรื่องของการทำให้กล้ามเนื้อกระชับแล้วก็ช่วยเพิ่มกล้ามเนื้อด้วยช่วยทำให้ระบบสมองมีการทำงานมีสารเอนโดฟินหลั่งนะเวลาสังเกตนั่นแหละเพื่อนๆต้องลองไปพิสูจน์ดูนะคะ สำหรับไลฟ์นี้เนี่ยก็นี่แหละอยากให้ทุกคนนะเห็นความสำคัญของการเดินความมหัศจรรย์ที่มันง่ายแล้วทุกคนเข้าถึงได้ส่วนใครที่มีปัญหาระบบหลอดเลือดและหัวใจพอหลังจากที่เราเดินเนาะเราควรจะปฏิบัติอาหารด้วยนะคะหยุดกินอาหารพิษอาหารแปรรูปอาหารที่มันเป็นแป้งขาวเส้นขาวไขมันเทียมไขมันทานแบบนี้นะแล้วก็กินอาหารกลุ่มผักพืชเป็นหลักและสำคัญที่สุดถ้าเราสามารถลดอาหารมื้อเย็นได้อะมันจะดีมากเลยนะคะถ้าเราลดมื้อเย็นได้เพราะว่ามื้อเย็นเราร่างกายไม่ค่อยได้เอาไปใช้อะไรเท่าไหร่แล้วเราลดอาหารมื้อเย็นเนาะส่วนถ้าใครที่หยุดพิษระบายพิษแล้วร่างกายรู้สึกว่าคุณเนมยังไม่โอเคขึ้นเลยสำหรับการดูแลระบบหลอดเลือดและหัวใจและสมองคนที่มีปัญหานะเนจะขอแนะนำสารสกัดโคเอนไซม์ Q10 เพราะว่าตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการหายใจที่ดีขึ้นช่วยฟื้นฟูระบบหลอดเลือดและหัวใจโดยเฉพาะคนที่เป็น หลอดเลือดเกิดภาวะลิ่มเลือดที่เรากังวลใจเรากลัวภาวะหัวใจวายเฉียบพลันโดยเฉพาะคนที่กินยาเยอะๆคนที่มีปัญหาพวกไขมันอุดตันลักษณะแบบนี้นะคะโคเอนไซม์ Q10 นะอย่าลืมเดี๋ยวนี้ก็จะไปเดินเหมือนกันนะเพื่อนๆแหละดูสิ เดี๋ยว พาดูบริเวณ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ เดินให้ดู นะมีต้นไม้ด้วย คนกินผักนะไม่ต้องแบบไม่ต้องไปทำอะไรเยอะเวลาเรากินผักไม่มีพุงเลยเห็นไหม เหลือแค่ทำให้มันกระชับเฉยๆแขมวพุงนะคะตอนนี้เนี่ยก็เริ่มมายกเวทแล้วนะ เห็นไหมถ้าเกิดกินผักเนี่ยกินผักให้ได้6 เดือน8 เดือนหุ่นก็จะดีแบบนี้